หลายๆคนเนี่ยอยากพักผ่อนครับผ่อนคลายนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะผ่อนคลายอย่างไรครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารู้จักกับหนังสือเล่มนี้ครับ ไม่อยากชีวิตพังต้องฟังจิตแพทย์นี่ครับ หนังสือจากของคุณซูซูกิยูสุเกะนะครับ ที่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงกันบ้างครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะพักครับ อยากจะผ่อนคลายนั่นแหละ แต่ว่าพอผ่อนคลายไปแล้วเนี่ยบางทีมันเหมือนยังไม่ตรงใจ ก็เลยไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนครับ ทฤษฎีหลาย ๆ อย่างจึงมีการหยิบมาพูดคุยในหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้จะมีการพูดถึงระบบพื้นฐานในร่างกายก่อนครับ ระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งจะทำงานแบบอัตโนมัตินั่นแหละครับ ก็จะแบ่งออกเป็น sympathetic แล้วก็ parasympathetic ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่คุณซูซูกิยูสุเกะต้องการสื่อออกมาครับก็คือว่าระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ทฤษฎีเหล่านี้ครับ นั่นคือทฤษฎีแนวคลาสสิก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการพูดถึงทฤษฎี polyvagus ซึ่งหมายถึงว่าตัวของ sympathetic ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นโหมดไฟ คือเหมือนว่าตื่นตัวตลอดเวลาครับ ถ้าเกิดคุณอยากพักผ่อนเนี่ยคุณควรที่จะทำกิจกรรมที่มีความผ่อนคลาย ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยสังคมเนี่ยพูดถึงระบบที่เราเรียกว่าเป็นระบบที่เป็นระบบ polyvagus ซึ่งก็จะมีการพูดถึงระบบประสาทที่อยู่บริเวณส่วนท้องกับส่วนหลัง ถ้าเกิดส่วนท้องทำงานมากกว่าก็จะผ่อนคลายขึ้น แต่ว่าถ้าส่วนหลังทำงานมากกว่านั่นก็จะเกิดภาวะที่ freeze หรือว่าเป็นในหนังสือเราจะเรียกว่าโหมดน้ำแข็ง ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเจอว่าบางคนเนี่ยดูเฉื่อยดูช้าไปอะไรแบบนี้ครับ ในหนังสือจะบอกว่าเป็นโหมด freeze ซึ่งพอเป็นโหมด freeze เนี่ยหลายๆคนก็ยังไปทำการผ่อนคลายในแบบเดิมแบบ sympathetic โหมด freeze เนี่ยเราควรจะทำกิจกรรมที่มีความ activate หรือว่ามีความที่มีความกระตุ้นมากขึ้นนะครับ เช่นไปออกกำลังกายที่เราชอบ หรือไปทำกิจกรรมที่มันมีความสนุกอะไรแบบนี้ครับ เพื่อให้ระบบ freeze เนี่ยมันลดน้อยลง หนังสือก็ยังมีการพูดถึงอีกหลาย ๆ อย่างครับ อย่างเช่นว่าการมา grounding หรือว่าการมาอยู่กับตัวเอง หรือว่าจะเป็นการพูดถึงวิธีคิดต่าง ๆ ที่อาจจะทำให้เรานั้นไม่ต้องยึดโยงกับสังคมในทุก ๆ เรื่องครับ แต่ว่ามาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น หนังสือจึงมีความเป็นการผสมผสานแนวทฤษฎี theory แล้วก็ผสมผสานกับการเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน แล้วก็มีความผสมผสานว่าแล้วถ้าคุณรู้ทฤษฎีเหล่านี้คุณจะปฏิบัติตัวอย่างไร นั่นจึงเป็นหนังสือที่ไม่ได้อ่านยากมากนักครับ เป็นหนังสือที่พออ่านแล้วเนี่ยได้ความรู้ ในขณะเดียวกันพออ่านจบก็ได้เป็นวิธีบางอย่างที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงครับ หนังสือจึงมีความสอดประสานระหว่างทฤษฎี และวิธีปฏิบัติที่เราจะไปปฏิบัติต่อเมื่ออ้างอิงจากทฤษฎีเหล่านั้นครับ หนังสือจึงมีความน่าสนใจแล้วก็อยากจะป้ายยาทุกๆคนกันครับ ถ้าคุณสนใจเนี่ยนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 275 บาทครับจำนวนหน้า 229 หน้า เป็นหนังสือขนาดเล็ก พกพาไปอ่านนอกสถานที่ได้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำหรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ที่สะดวกได้เลยครับ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าคุณมีหนังสือแนวๆนี้ หรือว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ย มาพูดคุยกันได้เลยครับผ่านทางคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์และกด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ